สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงปนาอามิตรรักนักสะสมทุกๆท่านนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับ3เหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ หาได้ค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากแต่ก็ยังพอมีให้เราได้เก็บสะสมในตลาดหมุนเวียนโดยทั่วไปนะครับแต่ก็ ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะครับสำหรับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ3ปีพศก็ถือได้ว่าน่าเก็บสะสมนะครับ เหรียญชนิดราคา10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับวันนี้ เรามาทั้ง3เหรียญ นะครับซึ่งจะนำเอาข้อมูล เหรียญชนิดราคา10 บาททั้ง3ปีพศเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้านาอามิตรรักนักสะสมนะครับท่านที่กำลังจะเป็นนักสะสมหรือว่าท่านที่สะสมไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะสะสมปีพศไหนดีนะครับ ซึ่ง ก็ต้องขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้านาอานะครับการเก็บสะสม ไม่จำเป็นต้อง เป็นปีพศที่หายากเสมอไปนะครับ เหรียญที่ มีความโดดเด่นและก็ความสวยงามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหาเหรียญที่ ติดอันดับความหายากได้ก็ถือว่า ดีนะครับถ้าเกิดว่าเราหาไม่ได้ก็ให้หาเก็บสะสมเหรียญที่มีสภาพที่สมบูรณ์และก็สวยงามนั่นเองนะครับ เหรียญชนิดราคา10 บาทเป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญ10 บาท ภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่9ส่วนเหรียญของปีพศนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ คงความสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นขอบนิกเกิลและก็ขอบทองเหลืองนะครับ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสมบูรณ์ ในระดับหนึ่งนะครับส่วนด้านหลัง ภาพประธานด้านหลังนั้นกลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญระบุประเทศไทยอักษรเบลและปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญก็คือปีพศ 2534 นั่นเองนะครับด้านล่างระบุ10 บาท ซึ่งเป็นเลขไทยและเลขฮินดูอาราบิกนะครับ ตัวนี้นะครับเหรียญของปีพศ 2534 ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากนะครับซึ่งมียอดการผลิตเพียงแค่ 1,380,650 เหรียญเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใด มีก็อยากจะให้เก็บสะสมนะครับนี่ก็เป็นอีกปีพศหนึ่งที่มีราคาการประเมินค่อนข้างที่จะสูงนะครับUNC เขาประเมินเอาไว้ถึง550 บาทเลยนะครับ สำหรับปีพศ 2534 นะครับก็สภาพนั้นก็ คงจะหา UNC คงจะยากนะครับสำหรับปี 34แต่ที่ผ่านการใช้งานแล้วก็ยังพอมีให้เราได้เก็บสะสมนะครับแต่ก็หายากสักหน่อยนะครับ นี่ก็คือปี 34 เราไปดูอีกปีพศหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านมีการเก็บสะสมกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตัวนี้นะครับ นี่คือปีพศหนึ่งนะครับที่ถือได้ว่า หาง่ายนะครับหาง่าย มากๆเลยทีเดียวแต่ก็หาในสภาพที่สมบูรณ์นั้นยากมากๆนะครับ นั่นก็คือ เหรียญปีพศ 2532 นั่นเองนะครับ ซึ่งปีพศ 2532 ส่วนใหญ่แล้วที่เรามีการเก็บสะสมกันนะครับลวดลายต่างๆนะครับ ดูลวดลายนะครับลวดลายต่างๆนี้ บางเหรียญนั้นแทบจะไม่มีนะครับแทบจะไม่มีเลยก็คือการสึกหรอค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับเราจะหาเหรียญที่สมบูรณ์ลักษณะประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับปี 2532 ซึ่งยอดการผลิตของเขา100 ล้านเลยทีเดียวนะครับ100 ล้านนะครับ ตัวนี้ ก็ถือได้ว่ามีความสมบูรณ์แล้วก็ความสวยงามนะครับเท่าที่กาก้าพารวยเก็บ เหรียญปีพศนี้นะครับถึงเกือบ100เหรียญเลยนะครับสำหรับปีพศ 2532 นะครับเก็บไว้เกือบ100เหรียญแต่มีอยู่เพียงแค่เหรียญเดียวเท่านั้นที่มียังคงสภาพสมบูรณ์นะครับลวดลายต่างๆก็ยัง ให้เราได้มองได้ชัดเจนนั่นเองนะครับ นี่ก็คือลักษณะของเขานะครับสวยงามมากนะครับสำหรับปี 32 เหรียญนี้นะครับ ซึ่ง UNC เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่120 บาทนะครับ UNC 120 บาท และนี่ก็อีกปีพศหนึ่งที่ โชคโชนมากเลยนะครับโชคโชนมากการใช้งานนี่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดต่างๆก็เหมือนกันนะครับด้านหน้า อาจจะแตกต่างกันที่รอยบุบรอยเยินนะครับวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบเช่นเดียวกัน ด้านหลังนะครับ นี่ก็คือปี 43 เมื่อสักครู่เราไปปี 34 นะครับ ปีพศ 2534 แต่อันนี้เป็นปี 43 นั่นเองนะครับซึ่งปีพศ 2543 นะครับ ยอดการผลิตเพียงแค่ 1,666,000 เหรียญเท่านั้นเอง ส่วนพี่ๆน้องๆลุงป้าอานั้นจะเก็บสะสมนะครับ ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็ยังมีเหรียญ UNC ให้เราได้เลือกซื้อกันนะครับ เพื่อการเก็บสะสม นะครับแต่ก็ดูหน่อยนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ตามเว็บไซต์นะครับ ตามเว็บไซต์นั้น UNC ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญปีพศ 2543 นะครับ 43 UNC เขาประเมินอยู่ที่ 550 บาทนะครับ ทั้ง 3 เหรียญนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากชนิดราคา 10 บาทนะครับ ส่วนปีพศ 2532 นั้น ก็หายากในสภาพที่ สมบูรณ์สวยงามนะครับ ส่วนที่ เหรียญที่ผิดปกติจากการผลิตนะครับ เหรียญที่ผิดปกติจากการผลิตไม่ว่าจะเป็นเหรียญเนื้อเกิน ปั๊มเบี้ยว หรือว่าเหรียญไส้แตกนะครับตัวนั้นก็ จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ช่วงนี้ ก็พี่น้องก็คงจะพอเข้าใจนะครับสำหรับช่วงวิกฤตโควิด ใครๆก็ทำอะไรลำบากนะครับ การซื้อการขายการขนส่งต่างๆลำบากมากๆนะครับ ก็ต้อง ขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆลุงป้าอาด้วยนะครับสำหรับ รับเหรียญต่างๆนะครับ ช่วงนี้ก็ยังถือได้ว่า ไม่อยากจะรับเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงในการพบปะ บุคคลภายนอกนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่ๆน้องๆด้วย ก็ฝากให้ดูแลตัวเองนะครับ ในช่วงนี้ฝากดูแลตัวเองออกจากบ้านใส่แมส ป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ เนื่องจากว่าโควิด -19 นั้นแพร่ระบาดไปทุกพื้นที่นะครับ พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนครับ ติดต่อสาธารณสุขนะครับ ในเขตพื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็ติดตามข่าวสารต่างๆก็ฉีดซะนะครับ เพื่อจะได้ให้มีภูมิคุ้มกันนะครับ วัคซีนมันไม่ได้ช่วย ให้เราไม่ติดโควิดหรอกนะครับ วัคซีนไม่ได้ทำให้เรา รอดพ้นจากโควิด แต่มันจะช่วยในเรื่องลดความรุนแรงนะครับ ลดความรุนแรงนั่นเองนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะครับ ทางเว็บไซต์ต่างๆของสาธารณสุขเขานะครับ ตามโรงพยาบาลในเขตพื้นที่ของเรานะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามในคลิปนี้หรือว่าคลิปไหนนะครับ ทุกๆคลิปด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ